ปูนาใช่ไหมคะ น่าจะปูนา ว้าว ว้าวมามีระวัง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินกับเก๋สาวโคราชพาแซ่บมาแล้วจ้าวันนี้มากินปูดองกันต่อพี่น้อง ปูนาดองกันต่อจ้ะวันนี้เน้นๆปูจ้ะตอนแรกฉันกะนี่ เห็นหน้าฉันไหมจ้านี่ นี่จ้ะพี่น้อง ยกอวด ตอนแรกฉันกะจะกินปูดองล้วนๆเลยจ้ะแต่น้องหนูดีเขาอยากกินดาจ้ะเขาก็เลยให้ใส่เส้นมะละกอ มาใกล้ๆจักหน่อยลากมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ใกล้ๆจักหน่อยนะจ้าพี่น้อง มากินกันเลยจ้ะพี่น้องสะใจฉันปูดอง ปูนาดอง มีเส้นขนมจีนดาจ้านี่ฉันต้ม เอาหน้ามันออกก่อนนี่จ้ะพี่น้อง ขนมจีน นี่ วันนี้สีเขียวจ้ะ มากินกันเลย วันนี้ฉันจะซดน้ำเด้อพี่น้อง ไหนละช้อนซดน้ำฉันหายไปไหน นี่ นี่จ้ะ แซ่บหลายจ้ะ สุดๆไปเลยพี่น้องจ๋า สุดยอดพี่น้อง โอ้ยปูดองอร่อย ใครอยู่ลพบุรีไปซื้อกินได้จ้ะพี่น้องเขาไม่ได้จ้างโฆษณานะ ตลาดอำเภอ ตลาดอำเภอจ้ะพี่น้อง มันจะมีเจ้าปูนาอยู่ แม่ค้าขาย เขาดองอร่อยมากพี่น้องดู ไข่ ดูความสดเนื้อใสแจ๋วเลยจ้ะ เมื่อวานนี้ฉันไปซื้อมา2 ถุง ถุงละ50 บาท ใส่หมดเลยจ้ะ อร่อยจริงๆ อร่อยบอกต่อจ้ะ ครับ เขาดองไม่เค็มจน <coughs> ไม่เค็มจนเกินไปพี่น้อง ดองรสชาติพอดีพอดี นี่ฉันเทน้ำใส่ได้นะจ๊ะนี่น้ำปูดองอ่ะ ปูดองก็เส้นเหนียวนุ่มเอ้ยปูดอง ขนมจีนก็เส้นเหนียวนุ่มซะจ้ะ ต้มเอง เดี๋ยวใบดองก่อนอ่อน ดีไปทุกอย่างจ้ะพี่น้อง perfect จ้ะ ตัวเมีย ยังไม่ได้แกะไอ้นี่ออกจ้ะเนี่ย ไอ้แกะออกแล้วก็มีจ้ะ ยังไม่แกะก็มีอยากให้พี่น้องเห็นเป็นตัวตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนแล้วยังไม่แกะจ้ะ แกะเลย มาพี่น้องมา แซ่บสมอยากจริงๆ สดน้ำกันจ้ะ วันนี้ตำไม่เผ็ดหลายน้องหนูดีจะกินดาจ้ะ กินอร่อยพอดีจ้ะ เอาพี่น้องมากินกับฉัน แซ่บๆละกันจ้ะ หน่อไม้ก็อ่อนๆสดๆมาแคะหลังมันกินพี่น้อง มันอยู่กับนี่จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ นี่มัน ดูพี่น้องดู ใส่น้ำจ้ะนี่ กินเลยจ้ะ กิน อร่อยมากพี่น้อง วันนี้มืดๆไปจักหน่อยไหมจ๊ะพี่น้องสีมันมืดไหมจ๊ะฉันเปลี่ยนใช้โทรศัพท์ของน้องหนูดีถ่ายจ้ะ โทรศัพท์ของฉัน เมมมันเต็มจ้ะพี่น้องลบยังไงก็ถ่ายไม่ได้จ้ะ คลิปที่แล้วนี่มันตัดไปเฉยๆพี่น้องยังไงก็ถ่ายไม่ได้ฉันนึกว่าถ่ายได้จ้ะ พอลงคลิปไปแล้วเอ้าไม่มีคลิปตอนจบจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์น้องหนูดีถ่ายจ้ะ สีมันก็เลยจะ สองมือสองไม้เลยจ้ะพี่น้อง อร่อยหลาย อร่อยมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่ามันอร่อยมากจ้ะ ขนมจีนก็เส้นเหนียวมากจ้ะ อาหารบ้านเองนี่แหละมันอร่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ตัวปูจ้ะ แกะแล้ว น้องดูดีช่วยแกะจ้ะ เปลือกมันแข็ง กลืนไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องนะ มักหลายจ้ะ แซ่บหลาย พี่น้อง ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้จ้ะ อร่อยแท้ แจ่มแจ๋วมากพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจ้ะพี่น้อง เอาจ้ะ ไปเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ ที่ติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้ะ